โอ้กี่โมงแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ รามคำแหง60 11:45นะครับตอนนี้นะครับมาอยู่กับ งานร้านนี้นะครับ ร้าน pizza naka หรือ pizza naka นะครับตั้งอยู่ที่รามคำแหง60นะครับบางกะปิรามคำแหง60ก็เข้ามาจากปากซอย ประมาณ200 เมตรนะครับอยู่ทาง ขวามือเรานะครับนี่นะครับได้อาหารของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าไม่ไกลนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไปตาม GPS นะ ดูนะครับนี่ร้านน่ารักมาก ปิ้ง ร้านพิซซ่ามีทั้งพิซซ่ามีทั้งเมนู ดูเมนูก่อนได้อะไรนะครับนี่ ถ้าดูเมนูไม่ทันนะครับเข้าวงในไลน์แมนแล้วก็สั่งผ่านไลน์แมนสั่งผ่านพวกผมนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับใกล้ๆไปส่งให้หมดเลยนะ นี่ครับ รอไม่นานครับแป๊บเดียวได้ออเดอร์ได้ของแล้วก็ ไปส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ บอกเลยนะครับคลิปนี้มาไกลมาก <laughs> ไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ เจ้าของร้านใจดีมากนะครับเป็นไง บริการไรเดอร์ดีเต็มที่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ออกไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วก็ไปรอกดงาน กันนะครับแล้วก็จะดูว่าจะได้งานร้านไหนตรงร้านไหนไม่ใช่ตรง จะดูว่าไปดูว่าเราได้งานร้านไหนนะครับแล้วก็ จะได้ทำคลิปร้านไหนต่อนะครับส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปส่งอาหารให้ลูกค้าแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับ